สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ อือ 리을까요 นะคะอันนี้เรียกว่าเป็นไวยากรณ์ที่ใช้กับ 동사นะ 동사ก็คือคำกริยาที่แสดงถึงการกระทำต่างๆนั่นเองนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้แปลว่ากันไหม เป็นการชักชวนให้ทำสิ่งต่างๆนะ เป็นการถามเพื่อที่จะชักชวนนั่นเองนะคะ ตืดๆๆกันไหม กินกันไหม ไปกันไหม นู่นนี่นั่นกันไหมนั่นเองนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ 저녁에 ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น 순두부찌개를 먹을까요 순두부ก็คือเต้าหู้นะคะ เต้าหู้นิ่มนะคะ เป็นถ้าเปรียบเหมือนเต้าหู้ก็เป็นเหมือนเต้าหู้ไข่บ้านเรานะ 순두부 찌개 찌개 ตัวนี้นะคะ แปลว่าแกงนั่นเองนะคะ กินแกงซุนดูบูกันไหมนั่นเองนะคะ กินแกงเต้าหู้นิ่มกันไหมนะคะ 먹을까요 ตัวนี้นะคะ รากศัพท์มาจากอะไรคะ 먹다นะคะ เอามาผันกลายเป็น 먹을까요 นะคะ แปลว่ากินกันไหม กินอะไรกันไหมคะ กินแกงเต้าหู้กินไหมกันไหม ตอนเย็นนะคะ ก็แปลว่าตอนเย็นน่ะ กินแกงเต้าหู้นิ่มกันไหมนะคะ 네 좋아요 좋아요 แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโอเค ตกลง หรือว่าแปลว่าดีก็ได้นะคะ โอเคสิ ได้สิ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูวิธีการใช้นะคะ ว่ามันใช้ยังไง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ ถ้ารากศัพท์นะคะ รากศัพท์ที่ตัดออกไปแล้วเนี่ยนะคะ ตัดออกไป แล้วมีตัวสะกด ก็เติมอะไรคะ 을까요 นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ 읽다 ตัดออกไป มีตัวสะกดเป็น 리은 기역เนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นอะไรคะ 읽을까요 읽을까요 นะคะ วิธีการอ่าน อ่านแบบนี้นะทุกคนนะ 읽을까요 นะคะ อ่านกันไหมนะคะ อันตะตัดออกไป เหลือนีอึน นีอึนชืดนะคะ เป็นตัวสะกดนะ คำนี้ก็เลยได้เป็น 앉을까요 นะคะ นั่งกันไหม นั่งกันไหมนะคะ ต่อไปนะคะถ้ารากศัพท์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะที่ตัดออกไปแล้วไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นซาดะแปลว่าซื้อนะคะก็กลายเป็นอะไรคะ 살까요นะคะเราก็จะใช้กับ리을까요นะคะกลายเป็น살까요ซื้อกันไหม 배우다เรียนนะคะ배우다ตัดออกไป ไม่มีตัวสะกดก็เป็น 배울까요นะคะเรียนกันไหมนะ ต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ 영화를 봐요นะคะ 영화를 봐요เขาบอกว่าดูหนังนั่นเองนะ 영화แปลว่าหนังนะ 봐요มาจากอะไรคะทุกคน 봐요รากศัพท์ก็คือโพดะนั่นเองนะคะก็คือดูหนังนั่นเองนะคะเขาบอกว่าดูหนังนะคะแต่ว่าถ้าจะมาใช้กับไวยากรณ์ในการชักชวนตัวเนี้ยนะคะ จะทำยังไงนะคะแต่เราตัดดาไปโบดะที่ตัดดาไปแล้วเหลือคำว่าโบใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นอะไรคะ 볼까요 영화를 볼까요ดูหนังกันไหมประมาณนี้นะคะแปลว่าดูหนังกันไหมนะ영화를 볼까요นะต่อไปนะคะข้อหนึ่งนะคะ 주말에 만나요 만나요มาจากอะไรคะ만나다นะคะ แปลว่าพบเจอนั่นเองนะคะ 주말แปลว่าสุดสัปดาห์นะเจอกันสุดสัปดาห์นั่นเองนะคะ ก็มาใช้กับไวยากรณ์กันไหมนะกลายเป็น 주말에 만나다นะคะตัดดาวไปไม่มีตัวสะกดกลายเป็นอะไรคะ 주말에 만날까요 주말에 만날까요นะคะ ต่อไปนะคะข้อ2นะคะ 사진을 찍어요นะ 사진แปลว่ารูปภาพนะคะ 찍어요มาจากอะไรคะมาจาก 찍다นะคะ 찍다แปลว่าการถ่ายนั่นเองนะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะคะนี้แปลว่าถ่ายรูปนะคะ ก็มาใช้กับไวยากรณ์ก็เป็นอะไรคะ 사진을 찍을까요นะคะต่อไปนะคะ 사진을 찍을까요ก็ถ่ายรูปกันไหมนะคะถ่ายรูปกันไหมนะคะต่อไปข้อ3นะคะ 비빔밥을 먹어요ใครไม่รู้จักบิบิมบับนะคะบิบิมบับเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะบิบิมบับนะเป็นข้าวคลุกข้าวยำเกาหลีนั่นเองนะคะ 먹어요มาจากอะไรคะมาจาก 먹다นั่นเองนะคะเวลาเราจะผันอะไรต่างๆนี่ถ้าเราเห็นมันมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องรู้นะคะว่ารากศัพท์มันคืออะไรรากศัพท์มันคือ 먹다นั่นเองนะคะแปลว่ากินนะคะเขาบอกว่า 비빔밥을 먹어요แปลว่ากินบิบิมบับนะคะทีนี้มันจะกลายเป็นอะไรคะ 비빔밥을 먹을까요เพราะอะไรคะเพราะว่ามันมีตัวสะกดนะก็เลยกลายเป็น 먹을까요นะคะก็กินบิบิมบับกันไหมนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ 아침에 운동을 해요 นะคะเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะคะตอนเช้าเนี่ยอะไรคะออกกำลังกายนะ운동을 해요แปลว่าการออกกำลังกายนี่เองนะคะ กลายเป็นอะไรคะ아침에 운동을อะไรคะ 해요รากศัพท์คืออะไรคะคือ하다นะคะกลายเป็นอะไรคะ 할까요 아침에 운동을 할까요ออกกำลังกายกันไหมนะคะโอเคต่อไปนะคะต่อไปมาเป็นประโยคสนทนานะคะทีนี้นะคะ같이 식당에 갈까요 같이ด้วยกัน 같이ด้วยกัน 식당ร้านอาหาร 갈까요 갈까요รากศัพท์มาจากอะไรคะมาจาก가다แปลว่าไปนะ식당อาหาร 같이ด้วยกัน식당ร้านอาหารนะคะก็ไปร้านอาหารด้วยกันไหมประมาณนี้นะคะเขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ 네 좋아요คำนี้อ่านว่า 좋아요นะคะใครยังไม่รู้วิธีการอ่านกลับไปเรียนพื้นฐานได้นะฮะหนึ่งลงวิธีการอ่านกฎการอ่านไว้หมดแล้วนะคะคำนี้อ่านว่า 네 좋아요 네 좋아요โอเคได้สินะเป็นการตอบตกลงนั่นเองนะคะมาดูข้อหนึ่งนะ커피를สักอย่างนะคะแล้วเขาก็ตอบว่า 네 좋아요โอเคได้สิเขาบอกว่ากาแฟอะไรคะเขาน่าจะถามว่าดื่มกาแฟกันไหมนะคะใช่ไหมคะดื่มภาษาเกาหลีว่าอะไรคะ마시다นะคะ마시다 마시다กลายเป็นอะไรคะ 마실까요 커피를 마실까요นะดื่มกาแฟกันไหม 네 좋아요 네 좋아요ต่อไปข้อ2นะคะ 버스를 버스แปลว่ารถบัสนั่นเองนะคะภาษาไทยเราก็รถบัสนะคะเขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ아니요 지하철은 타요เขาบอกว่าไม่เขาก็จะนั่งรถไฟนี่เองนะคะจะขี่รถไฟนะคะ지하철แปลว่ารถไฟนะรถไฟใต้ดินนั่นเองนะคะแสดงว่าเขาถามว่าอะไรคะเขาถามว่าขึ้นรถบัสกันไหมนะคะใช่ไหมเขาถามว่าขึ้นรถบัสกันไหมก็จะเป็นว่าอะไรคะ버스를อะไรคะ 탈까요รากศัพท์มาจากอะไรคะ 타다นั่นเองนะคะ 타다แปลว่าการขึ้นขี่นั่นเองนะคะขี่ยานพาหนะขี่รถขี่เรือขี่จักรยานขี่อะไรต่างๆนะขี่มอไซค์นะคะก็ใช้ 타다นะคะ 버스를 탈까요 ขึ้นรถบัสกันไหมนะ 아니요 지하철은 타요 ไม่ จะขึ้นรถไฟนี่เองนะ ไม่ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ 지하철 แปลว่ารถไฟใต้ดินนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ 창문은 창문แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหน้าต่างนั่นเองนะคะ 창문을อะไรสักอย่างนะคะ แล้วเขาก็ตอบว่า 네 닫으세요 โอเค ปิดนะคะ โอเค โอเค ปิดได้เลย กรุณาปิดอะไรสักอย่างนะ เขาบอกว่าปิดได้เลย ปิด โอเค ปิดนะคะ แสดงว่าเขาต้องถามว่าปิดได้ไหมนั่นเองนะคะ ปิดกันไหม ปิดกันดีไหมนะ ก็จะถามว่า ปิดหน้าต่างกันไหมนะคะ ก็จะเป็น 창문을 닫을까요? 창문을 닫을까요? ปิดหน้าต่างกันไหม 네, 닫으세요. โอเค ปิดได้เลยนะ ต่อไปข้อ4นะ 지금 지금แปลว่าตอนนี้นะคะ ต่อไปเขาตอบว่าอะไรคะ 아니요, 나중에 전화하세요 ไม่นะคะ กรุณาโทรมาทีหลังนะคะ 나중에แปลว่าภายหลังนะ 나중에ทีหลังภายหลังนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้ กรุณาโทรมาอีกภายหลังนะคะก็แสดงว่าเขาถามว่าอะไรคะ ตอนนี้โทรหาได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเป็น 지금 전화할까요 ตอนนี้โทรได้ไหม คุยกันไหม อะไรประมาณนี้นะคะ 지금 전화할까요 เขาก็เลยตอบว่า 아니요, 나중에 전화하세요 ไม่ กรุณาโทรมาใหม่นะ กรุณาโทรมาภายหลัง อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ